สวัสดีเพื่อนๆที่ดูวิดีโอนี้นะครับ ก็ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะพูดว่าสวัสดี Social Care วันนี้ไม่มีอะไรมากจะมาบอกว่าก็ว่ากันไป แต่ทีนี้ คือผมเนี่ยคือมีเรื่องจะคุยไงไม่มีอะไรมากคงไม่ใช่ละเรื่องที่คุยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Social Network Social Network ที่ผมเคยแบบ มาเคยเล่นอ่ะเคยลองเล่นก็ตอนนั้นถ้าจำได้เนี่ย MSN โอ้โห เก่ามากนะ บางคนอาจจะแบบอยู่ประมาณม.1 ม.2 ใช่ไหมแต่ของเรานี่ม.6 ครับม.6 นี่ผมเริ่มเล่น MSN จริงๆ แล้วก็ Hi5 จริงๆ ก็ตอนม.6 นี่แหละ คือจะว่าผมเชย <laughs> ผมก็เชยนะ เรื่องแบบ Social Network ในสมัยก่อนนะ เพราะว่า คือ ตอนนั้นอะคอมก็ไม่มีนะ คือถึงแม้จะมีในภายหลังแต่ว่าคอมที่ได้มามันก็เป็นคอมแบบสเปคต่ำๆอะ แล้วพอเล่นไฮไฟพอเล่นอะไรเงี้ยมันก็ มันยากอะไรบ้างอะไรพวกเนี้ยไฮไฟนี่รู้สึกว่าเป็นยุคที่ <laughs> เล่นแบบแทนเกมออนไลน์แบบมันๆได้เลย เพราะว่าไฮไฟเนี่ยมันจะมีระบบแบบ คือสะสมเพื่อนเพื่อนเยอะโอ้มันจะมีพวกเกรดเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยจำได้เลยคอมเมนต์เยอะก็มีเกรดเพิ่มขึ้น คือในสมัยก่อนเนี่ยไฮไฟเนี่ยที่ผมเล่นเนี่ยก็ <laughs> เล่นอย่างเงี้ยแหละ เล่นแบบเหมือนตอนวัยรุ่นอะนะคือสะสมแต้มแบบ add เพื่อนเยอะๆ ซึ่งตอนแรกที่เราเล่นเนี่ยเรา เล่นเพราะว่า ก็กิฟเพื่อนเพื่อนเราเองอะ เพื่อนเราเองก็แบบ ชวนเราเล่นโอเคเราสมัครง่ายมากครับไฮไฟเนี่ยพอสมัครเสร็จก็เล่นไม่รู้เล่นอะไร ก็ เห็นว่า add friend add friend ตอนนั้นก็รู้สึกว่า add ไปเรื่อยๆนะ ทั้งคือช่วงแรก add ไปก่อน พอ add เสร็จก็ add เพื่อนผู้หญิง เพื่อนผู้หญิงก็โอ้มีหลายคนหน้าตาน่ารักนะครับ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งในไฮไฟนะ คือจัดว่าสวยมาก สวยมาก พอสวยเสร็จเนี่ย ก็ตาม add ตามภาษาผู้ชายนะ add ไป add มา ผมพอสืบปรากฏว่าเอาเฮ้ย นี่มัน ID ปลอมนี่หว่า คือมันเอารูปคนอื่นมาลงครับ ที่ไหนได้รูปที่ว่าเนี่ยเป็นรูปของสาวชาวไต้หวันครับ โอ้โห พอแบบก็พอรู้อย่างนี้ผมก็ลบครับ ก็ตอนนั้นเรายังไม่รู้นะว่าวิธีตรวจสอบพวกโปรไฟล์แบบปลอมๆนี่ทำกันยังไง ก็ พอเล่นไปสักพักหนึ่งจนกระทั่ง มีช่วงหนึ่งนี่ ตอนช่วงคาบว่างตอนม.6 นะ เข้าห้องคอม แล้วก็ เห็นคนสวยๆ เห็นคนแบบน่าสนใจไม่ได้ add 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 ไปเรื่อยๆ add add จนกระทั่งครบพัน เป็นพันคนอะ ไม่รู้ add ได้ไงก็ add ประมาณสัก10 วันมั้ง คือ วันละ 100 คน แล้วสมัยนั้นไฮไฟนี่มันไม่มีระบบแบบว่าคือ พอ add ไปเนี่ย มัน ตาม add ยาก อะไรประมาณนี้ ก็พอ add ก็คุย ทีนี้พอ add เสร็จเนี่ย เราไม่ได้แบบว่าเป็นนักสะสมพวกรูปแบบ อะไรน่ารักน่ารักแล้วก็มาเพิ่มขึ้นใช่ไหม แล้วก็คุยครับ โอเค คุยตอนแรก เห็น จะคุยอะไรดีหวัดดีทักทายนี่ใช่ไหมก็ ตอนนั้นไม่รู้จริงๆ ก็ดูพวกที่เม้นล่างๆข้างล่างนะ ก็บอกว่าสวัสดีแวะมาทักนะ แล้วก็ทัก แล้วพอสักระยะหนึ่งเนี่ย มันมีระบบ glitter glitter ก็คือพวกรูปเคลื่อนไหวดุกดิกน่ารักน่ารักโอเค ส่งไป ส่งไปส่งไปเสร็จ เริ่ม แบบเอะใจแล้ว เอ้ยทำไมเราโพสต์ไม่ขึ้นวะ อันนี้ในไฮไฟนะ ยังไม่ Facebook ไฮไฟก่อน ที่โพสต์ไม่ขึ้น พอเช็คดูแล้ว ปรากฏว่า ต้องรออนุมัติก่อน โอเค รอได้ พอรอเสร็จ ก็อนุมัติละ ทีนี้คือเราจะรู้ว่าเขาอนุมัติเรา ปรากฏว่า เขาไม่ยอมตอบกลับครับ เขาแค่อนุมัติแล้วก็จากไป คือเขาไม่ยอมตอบโต้เรา คือผมคุยประมาณสัก5ครั้งได้มั้ง คือส่งไป คือช่วงนั้นเราก็ไม่รู้ว่าคือเราอยากคุยอ่ะแต่เนี่ยน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย เราคุยแบบดีใจ ก็ แอดไปเสร็จ อยู่ๆเขาขอ MSN ด้วย ก็ให้ไป คุยไปก็แบบตามภาษาเด็กนะ สวัสดีเป็นไงบ้างสบายดีไหม แล้วก็ คุยไปคุยมา หลังจากนั้น พอ ประมาณสัก2 ปีต่อมา ก็ หายไฟคนเริ่มเลิกเล่นแล้ว หันไปเล่น Facebook เพราะว่า ยุคนั้น BlackBerry นี่ ฮิตมาก คนก็เล่น Facebook กัน อัพ status กระจาย Twitter อะไรสารพัด ยุคนั้นเขาบอกเลยยังไม่มีไลน์ครับ แล้ว MSN ก็ยังอยู่ ก็มีแต่ Facebook แล้วก็มีระบบแชทมา คือหลังจากที่เลิกเล่น Hi5 เพราะว่า Hi5 มันมีแบบ คือเล่นไปแล้ว โต้ตอบกัน แต่ว่า ในช่วงที่โต้ตอบเนี่ย เราเคยโดนครับ <laughs> โดนด่าด้วย เขาบอกว่า สวัสดีค่ะ ชื่อมุกค่ะ มีผัวแล้ว ส่งอะไรมาเยอะแยะ ไอ้ตอนนั้นแบบตกใจเลย ทำไมไม่ยอมบอกว่ามีผัว คือไม่เห็นรูปคู่ครับ คือถ้ารูปคู่ก็จะไม่จอดแท้เลย แต่นี้เห็นแบบ คือเห็นแบบเดี่ยวๆก็แบบ ลองทักอะไรประมาณเนี้ย เห็นออนอยู่ก็เลยทักอยากคุย ก็คือช่วงนั้นแบบเหมือนประมาณว่าอารมณ์มันเหงาๆไง พอคุยเสร็จ ตั้งแต่นั้นมาเราก็ลบเลย แล้วก็ เลิกเล่นไฮไฟตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พอมาเล่นอีกทีหนึ่งก็ Facebook ก็ ยุคแรกๆจำได้เลย Restaurant City เรา add ไปเพื่อเล่นเกม จริงๆนะ ช่วงนั้นคือ add ไปเพื่อเล่นเกม พวก Restaurant City พวก Pet Society พวกอะไรแบบเกมแนวๆแบบสร้างของอะสร้างแล้วก็มุมมองแบบ isometric อะไรประมาณเนี้ย FarmVille พวก แม็ก อะไรวะ Mafia War นี่คือยุคแรกๆของ Facebook ที่เรา add ไปเล่น เล่นเกมเล่นเกมแล้วมันอยู่ใช่ไหม ทีนี้พอเล่นไปเล่นมามันจะมีอยู่ยุคหนึ่ง คือ ประมาณช่วงปี 2553 ก็ 4 ปีที่แล้วอะ Friend for Sale เคยเล่นไหมเกมขายเพื่อน ก็ขายเพื่อนไปขายเพื่อนมา คือขายเสร็จทีนี้เราตัวค่าตัวสูงเรื่อยๆเรื่อยๆเล่นไปสักระยะหนึ่ง แล้วก็เลิกเล่น เพราะว่า คือ เราก็ไม่ได้เล่นแบบ เอาเป็นเอาตายไงเราก็เล่นเล่นตามเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย ในขณะเดียวกัน Facebook นี่ จุดเด่นคือ สามารถอัพ status แล้วคนอื่นรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังไปที่ไหน เราต้องการอะไร เรารู้สึกยังไง เราแบบ อะไรยังไง ตอนนั้นแหละครับ ที่เลิกเล่นไฮไฟเพราะอย่างนี้เลย คือ เราได้ไปแบบเอ้ยเราอยากบอกให้เพื่อนๆฟังอะไรประมาณนี้ให้คนแบบมาสนใจ ยุคนั้นถ้าจำไม่ผิดนี่ ยังไม่มีระบบกดไลค์นะ ยังไม่มีนะ มีหรือไม่มีไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่มันนานมากอะจน ไม่ได้สนใจตรงจุดนะว่ามีระบบกดไลค์หรือเปล่า ก็มีคนมาเม้นเอ้ยไม่เป็นไรนะ คือพอเราแบบ ตั้งสถานะอะไรขึ้นมา รู้สึกว่ามีคนสนใจเรารู้สึกฟิน อันนี้คือในสมัยก่อนนะ แล้วก็เล่นเกมเล่นเกมไปเล่นเกมมาจนกระทั่งเลิกเล่น หันไปเล่นเกมอื่น ตามภาษานะ ตามภาษาพวกแบบเล่น Facebook อ่ะ คือเล่นเกมนี้สักนิดหนึ่งอ่ะเลิกเล่น เล่นเกมนี้สักอย่างนึงแล้วก็เลิกเล่น คือมันเป็นอย่างนี้จริงๆพวกเกม Facebook คือเล่นตามเพื่อนพูดง่ายๆอ่ะ แต่ไม่ใช่แบบ คือถ้าเล่นแบบ เล่นเอาโล่เล่นแบบ จะพิชิต จะแบบว่าเคลียร์เกม เป็นไปไม่ได้ มันไม่มีเคลียร์ เกมออนไลน์เป็นเกมที่ไม่มีการเคลียร์อะไรใดทั้งสิ้นครับ ถ้าเคลียร์เสร็จนี้คือแบบว่าเหมือนเลเวลแบบสูงสุด นี่คือใน Facebook นะ ทีนี้พอมา เล่นเนี่ย ปี 2553 ถึง 2554 คือยุคนั้นเป็นยุคที่ ถือว่าเรารุ่งเรืองมาก คือเพื่อนแบบ โพสอะไรมา มีคนกดไลค์ มีคนเม้นต์ คือมีการโต้ตอบกัน แต่ว่าพอ ไปยุค 2554 หรือ 2555 อะไรไม่รู้นะ คือยุคนั้นเราเขียนสีน้ำ แล้วก็โพสต์ไป ในกลุ่ม ตอนนั้นเราเคยเขียนจริง ตอนนี้เราไม่ค่อยได้เขียนแล้วเพราะว่ามีอะไรหลายอย่างทำเยอะ ทำไปทำมา โอ้โห คนติดตามเยอะครับ 20 ไลค์ 30 ไลค์ 40 ไลค์ 50 ไลค์ นี่คือแบบ โอ้โห ฟินมากตอนนั้น เฮ้ย ทำไงอะไรประมาณนี้ คือช่วงนั้นเราว่างอ่ะ พอเราว่าง ที่เราว่างเพราะว่า ตอนนั้นน้ำท่วมหนักครับ พอน้ำท่วมหนักเนี่ย เราไม่รู้จะทำอะไร เราก็เขียนสีน้ำไป จนกระทั่งรอเปิดเทอม พอเปิดเทอมเสร็จก็ เราก็ ไม่สนใจละ แล้วก็เรียนต่อ แต่ว่าพอมายุค 2555 ยุคนั้นเป็นยุคมืดของ Facebook เลยก็ว่าได้ เพราะอะไรรู้ไหม หลายคนเริ่มไปเล่นใน iPhone เล่นในพวก Samsung ยุคนั้นน่าจะไม่ผิดนี่ปี 2555 เนี่ย เป็นยุคที่ iPhone 4S แบบครองเมืองแล้วก็เป็น มือถือที่ดีที่สุดในโลกแล้วในตอนนั้นอะ คือยุคนั้น Galaxy S2 ออกมาแล้วแต่ว่า ยังดับเนี่ย เพราะว่า แอปของฝั่ง Android ยังไม่ดีไง พอมาแบบคนเล่นในมือถือมากขึ้น สิ่งที่ตามมาคือ คนขี้เกียจพิมพ์ครับ ก็รู้อยู่แล้วว่า iPhone 4S เนี่ย หน้าจอมันเล็กมากประมาณสัก 3.5 นิ้ว มันพิมพ์ยาก แล้วก็คือผมรู้ครับว่ากว่าจะพิมพ์นี่ในมือถือนี่ พิมพ์โคตรโคตรพ่อโคตรแม่ยากเลยอะ แต่สิ่งที่ทำได้ของ Facebook คือกดไลค์ จากที่เราตั้งสถานะอะไรมา กลายเป็นว่า มีแต่คนกดไลค์ กดไลค์ กดไลค์ เรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ไม่มี คือไปดูในเฟซเราได้ครับ มีแต่คนกดไลค์ครับ ไม่มีคนเม้นต์เลย ไม่มีคนแบบโต้ตอบอะไรเลย หาคนโต้ตอบยากมาก อันนี้คือสิ่งที่แบบ น่าตกใจนะ ใน Facebook เนี่ย คือไม่มีใครแบบสนใจแบบ เราพูด ในขณะเดียวกัน พอเราแบบ ไม่คุยใช่ไหม ไม่คุยแบบต้องตอบโต้ตอบทางพวก เม้นต์อะไรพวกเนี้ย เราไปคุยทางแชท โอเคแชทยังคุยได้ คุยกับเพื่อนได้อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเพื่อนสนิทกันนี่ รู้สึกว่าเกรงใจไงไม่รู้ <laughs> เราเลยไม่ได้ไปคุย แต่ถ้าเพื่อนแบบไม่สนิทก็คุย คือเวลาคุยกับแชทเนี่ย มันก็รู้สึกฟินก็เหมือนโทรศัพท์ไปนะ ก็คุย เอ๊ะ ไงวันดี วันนี้แบบกินข้าวหรือยัง ก็ถ้าแบบคนที่ อ่อนด้อยทางด้านแบบการจีบสาวหรือว่าพวกคนทั่วไปที่แบบไม่ค่อยมีน้ำยาแบบ แนว ขี้อายอะไรประมาณนั้นคือเมื่อก่อนเราก็เป็นอย่างนี้นะ ก็อารมณ์จะประมาณว่าหวัดดีครับ ชื่ออะไรครับ กินข้าวหรือยังครับ บ้านอยู่ที่ไหนครับอันนี้คือคำถามที่เราถามทั่วไปเพราะอะไรรู้ไหม ผู้หญิงก็ถามเราแล้วก็ถามต่อไปอย่างเงี้ยเพราะคืออยู่ครั้งหนึ่งเราแบบแชทกับผู้หญิงคนหนึ่งไงแล้วตาแบบ ก็โอเคอยู่นะสวยใช้ได้คือเขาจะตอบแบบถามว่า สวัสดีเธอชื่ออะไรอะคะแล้วก็กินข้าวหรือยังคะถามว่ากินข้าวหรือยังนี่บางครั้งเราแบบเห็นแล้วใช่ไหม คือวันนั้นเรากินมาม่าหรือพวกก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเปล่าไม่ได้กินข้าว เรายังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะเรากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กวนอันนี้คือมุกแบบเบสิกที่แบบกวนไปกวนมา คือถ้าถามว่า Facebook นี่การสร้างมิตรภาพนี่ทำได้ไหมทำได้นะ แต่ว่าเราต้องขยันหน่อย แล้ว พอเข้าสู่ยุคที่แบบว่า Social Cam หรือว่าพวกแอปอื่นๆพวก Social Network อื่นๆที่มันลิงก์เข้า Facebook อย่าง Twitter พวก Instagram พวก Social Cam อะ ทั้ง3อันเราเล่นนะแต่ Twitter เราไม่ค่อยเอามาลงใน Facebook เท่าไหร่ เราลงแค่ Instagram กับ Social Cam ครั้งแรกที่เล่น Social Cam นะก็ตอนที่ฝึกงานแล้วตอนนั้นมันมีแท็บเล็ตที่เขาขายอ่ะเขาขายแล้วให้ทดลองเล่นใช่ไหมแล้วก็ลองเล่นสมัคร Instagram คือยุคนั้นเป็นยุคที่ Instagram เนี่ยเขาเปิดให้ฝั่ง Android แล้ว เป็นอะไรที่ฟินมากเพราะว่า เพียงแค่มีมือถือประมาณ ราคาไม่ 20,000 อย่าง iPhone แล้วก็ มี Instagram เป็นของตัวเองได้ พอโพสต์รูป IG รูปแรก เชื่อไหมครับว่า คนกดไลค์ มาแล้วอะประมาณ 4-5 คนที่ตกใจมากเลยคือรูปแรกของ Instagram แบบมีคนกดไลค์แล้วอะ แล้วพอรู้สึกว่ามันโอเคใช่ไหมทีนี้ เรา <laughs> จะเรียกไงดีอะหน้าด้านก็แล้วกันนะ ไปร้านมือถือต่อเน็ตหรือเปล่าโอเคต่อเน็ตแล้วก็ล็อกอินเข้า Instagram เลยแล้วถ่ายเซลฟี่ครับเอาเซลฟี่คือจากในมือถือที่อยู่ตรงกล้อง ที่อยู่ตรงกล้องมือถือที่ เขาวางขายอยู่อะที่เขาโชว์อะเราเล่นเลยครับ แล้วโพสต์เข้าแล้วจัดการเช็คอินล็อกอินเข้า Foursquare เรียบร้อยโอ้โห เฮ้ยมันเริ่มมาขึ้นเรื่อยๆแล้วมีคนกดไลค์แต่สิ่งที่น่า ในขณะเดียวกันก็ไม่มีใครเม้นโอเคไม่เป็นไรก็ พอโพสต์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนสถานะนี่ ที่โพสต์บางทีแบบดราม่าออกแนวแบบระบายอารมณ์บ้างอะไรบ้าง ก็ปล่อยไป ก็ระบายอารมณ์ พอระบายอารมณ์เสร็จ ไม่มีใครกดไลค์ <laughs> นี่คือสิ่งที่แบบข้อดีนะ คือหลังๆมา เราไม่ค่อยมีเพื่อนแบบเยอะมากไงประมาณ250กว่าคนมั้ง คือถ้าชุดใหม่นะตอนนี้คือ250กว่าคนละ เราไม่ได้เช็คยอดด้วย แต่ก็ประมาณนั้นแหละ ก็ พอเราโพสต์ Instagram ไปโอเคคนเริ่ม กดไลค์กดไลค์เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเฮ้ย เจ๋งว่ะ Instagram ซึ่ง พอผมได้ มือถือที่แบบว่าเอาไว้เล่น Instagram ได้นะ รู้ไหมครับ มันเหมือนแบบ มันฟินมากอะครับ โอ้ เราได้ถ่ายรูปแบบตัวเองแบบไปที่ไหนอะไรละก็คือตามกระแสเพราะว่าเพื่อนแบบมี Instagram หมดแล้วไงแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายไป คนกดไลค์เรื่อยๆเรื่อยๆทั้งที่หน้านั้นมันเป็นหน้าที่แบบว่าเราไม่ได้ แต่งหน้าเราไม่ได้คือแต่งก็คือแต่งในแอปเลยคือแต่งให้โทนสีไม่ได้แต่งความแบบ หน้าแหลมหน้าอะไรเราไม่ได้ทำแบบนั้น พอทำเสร็จ คนเริ่มชอบครับก็แบบมีคนกดไลค์เรื่อยๆเริ่มติดตาม แต่คนติดตามก็200กว่าคนเองไม่มีอะไรมากหรอกก็แค่นี้แหละจริงๆจนกระทั่ง วิดีโอ Social Cam ที่ผมกล้าอัด <laughs> ที่กล้าอัดจริงๆ คือ ตั้งแต่มีมือถือเครื่องใหม่มา iQX3 นะ ก็เป็นมือถือที่กล้องหน้าอยู่ในระดับความชัดแบบ โคตรชัดอะ แต่แอปไม่เอื้ออำนวยครับ Social Cam ไม่มีให้ใส่ title แต่ว่ามีให้ใส่ฟิลเตอร์แต่ใส่ไม่ได้เพราะว่าถ้าใส่แล้วมันติด bug อะไรก็ไม่รู้ อยู่ๆอัดไปดับเองเฉยเลย แล้วก็ปล่อยไปคืออัดแบบ pure ๆด้านๆอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ Instagram ถ่ายรูปหลังๆมามันรูปกล้องหน้าจะสวยใช่ไหมล่ะแต่ก็จากกล้อง iQX3 ก็ คือทั้งพอแบบ อัดไปอัดมา Social Cam ถ้าพูดแบบแนวๆฝากถึงคนนู้นคนนี้แล้วเหมือนอารมณ์แบบด่าหรือว่าพูดให้ทุกคนฟัง คนกดไลค์เยอะและมีคนแบบมาเม้นเยอะเนี่ยคือเสน่ห์ของ Social Cam แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ทำหรอกเพราะว่า ไม่รู้จะเรื่องคุยเรื่องอะไรอ่ะคือปกติเราคุยแค่คุยสั้นๆคือนานๆทีเราจะคุยอย่างพวกฝากถึงพวก พ่อช่างอะไรเงี้ยเนี่ยคือเราคุยเราพูดประมาณนี้มีเรื่องคุยอยากจะคุยอยากจะอะไรอย่างงี้นี่ คือสิ่งที่เราคุย จนทั้งทาง Instagram เนี่ย คือฝั่ง Instagram บ้าง Instagram ตอนนี้ คือรูปแต่รูปบอกเลยว่าคน คือทุกรูปเนี่ย ไม่มีใครกด คือทุกรูปเนี่ยทุกคนกดไลค์หมด ซึ่งคนที่กดไลค์ก็เป็นเพื่อนๆแหละก็มีคนที่ติดตามจริงๆมีหลายคน เมื่อสมัยก่อนเนี่ยต้องใช้แฮชแท็กด้วยอย่าง ทำแฮชแท็กแล้วก็ Bangkok Thailand แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วไม่มีใครแบบมากด Bangkok อะไรแล้วคือมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้อ่ะ เลยเอาแบบเพียวๆคือไม่ต้องอัดนะ ซึ่ง บางทีเราก็เหงาใช่ไหมล่ะเหงาโอเคเราไม่พูดถึงไลน์เลยไลน์ <laughs> ตอนแรกที่เราสมัครไลน์นะก็ พร้อมกับมือถือเครื่องเก่าอ่ะ ก็ รู้สึกว่า iStyle 7.1 คือเล่นคุยกับสาวอะไรประมาณนี้คือ ไลน์เนี่ยที่เราแอดไปเนี่ย เราไม่ได้แบบให้คนอื่นแบบมาแอดนะว่าเฮ้ย แอดไลน์ใน Facebook คือไม่ต้องมีตามแอดหรอกเพราะว่า คือถึงโพสต์ไปไม่มีใครแบบจะตามแอดเราหรอก <laughs> นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆก็เลยไปเล่นในแอปแอปหนึ่ง โอ้โห ไลน์แบบ มันมีพวกอันนี้ด้วยอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวคิดไม่ออก โอเคเจอแล้วมันมีอยู่แอปหนึ่งแอปแบบ แนวหาเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นไป โอ้โหสุดยอดครับ เพื่อนเยอะก็ตาม add ไลน์ คุยไปคุยมา จนกระทั่งรู้สึกว่าตอนเนี้ย Social Network เนี่ย บางคนเนี่ยต้องการที่จะ อัพตัวเอง ให้แบบว่า สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตัวเองเท่ตัวเองหล่อให้คนอื่นรู้จัก ซึ่ง เราก็เคยเป็นอย่างนี้จริงๆนะคืออยากให้คนอยากดังในโลกออนไลน์ประมาณนี้แต่ มันดังไม่ได้ดังไม่ได้เพราะอะไรก็ไม่รู้ คือรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันไม่ใช่ตัวเราคือลองย้อนไปช่วงที่ก่อนที่จะมีพวก Social Network เข้ามาในชีวิตเนี่ยก็ ตัวเองก็อยู่ตัวคนเดียวแล้วก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะก็ มีงานอดิเรกทำไปเรื่อยไปเรื่อยรู้สึกมีความสุขใช่ไหมล่ะพอมีความสุขก็ ไม่ค่อยคุยกับเพื่อนนี่คือข้อเสีย แต่ ในโลกความเป็นจริงเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องให้คนมากดไลค์กดอะไรเยอะแยะหรอกคือเราโพสต์ก็คือโพสต์ไปอย่างนั้นไม่ต้องโพสต์เพื่อคนกดไลค์คือเราโพสต์ ตามที่เราอยากโพสต์คนกดไลค์ก็กดไป แต่สิ่งที่สำคัญที่เราสร้าง Social Network มาเพื่อให้แบบการคุยกัน เดี๋ยวนี้คนคุยกันน้อยมากนะใน Social Network เนี่ย มันมีหลายสาเหตุครับ สาเหตุแรกก็ เวลาเราพูดไปเม้นไป เจ้าของ สถานะนั้นก็กดไลค์ แล้วก็ไม่เม้นตอบนะ เลยไม่คุยไงเลยพอไม่คุย มันก็ไม่เกิดความสนิทอะไร เราก็อยากจะคุยแต่ว่าพอคุยเสร็จ จากไป ไม่ยอมทัก อันนี้คือ นี่คือสิ่งที่แบบ เริ่มเบื่อแล้วอะใน Facebook ในช่วงเวลาหนึ่ง สรุปก็คือ คุยก็คุยไปเหอะ เม้นก็เม้นไปไม่ต้องคาดหวังว่าใครจะ ต้องเม้นกลับคืออย่างน้อยเราก็ ติดตามเขาแบบ ไม่จากกันอะไรประมาณเนี้ย คือ ฝากถึงคนที่ ชอบแบบอวดตัวเองหรือแบบอะไร คือคำที่แบบเสื่อมๆอะไรประมาณเนี้ย คือผ่านจุดนั้นมาแล้วนะ ก็อยากจะบอกว่า Facebook พวก LINE พวก Instagram อะไรพวกเนี้ย มันคือในมันจะมี2ด้าน ด้านแรกคือด้านสื่อสาร แล้วก็คุยทักทาย แบบประสานมิตรไปเรื่อยๆ อันนี้คือด้านแบบคุย แต่ถ้าด้านตัวเองนี่คือ โพสต์แต่เรื่องดีๆ <laughs> ดีกว่า โพสต์แบบเรื่องที่ไม่ดี คือถ้าไม่รู้จะโพสต์อะไรก็ไม่ต้องโพสต์ เราไปคุยกับคนอื่นเอากันเนี่ย คือสิ่งที่แบบอยากจะบอกกับ ชีวิตของ Social Network ซึ่งตัดขาดไม่ได้นะ เพราะมันสื่อสารกันแล้วว่า คลิปนี้ยาวมากครับ โอ้โห 23 นาทีแล้ว <laughs> ไงก็หมดแล้ว งั้นก็ ลาก่อนนะ บาย